ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 59 นะคะ ก็คือ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของสมบัติเชิงกลของของแข็งและ อ่านโจทย์เลยเนาะ โจทย์ก็คืออัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวดกับระยะยืดของเส้นลวด A กับ B ซึ่งยาวเท่ากัน เป็นอัตราส่วน2ต่อ1 ถ้าค่าโมดูลัสของยังของเส้นลวด B เป็น2เท่าของเส้นลวด A เส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B เรื่องนี้เป็นเรื่องสมบัติเชิงกลของของแข็งนะคะ เราก็จะมีอยู่ว่า ต้องทำความรู้จักก่อน 1 รู้จักคำว่า stress stress หรือภาษาไทยคือเรียกว่าความเค้นนะ ความเค้นมันนิยามว่ามันคือ ฟึบ F ส่วนด้วย A ก็คือแรงส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัด แรงที่ กระทำ หารด้วย พื้นที่หน้าตัดหรือว่าพื้นที่ที่แรงกระทำทั้งหมดนั่นเองนะคะ คุ้นๆไหมคล้ายๆสูตรของความดันเลยใช่ปะมันคือสูตรเดียวกันแน่แหละ แต่มันใช้คนละความหมาย ต่อก็คือเป็นคำว่า strain strain คือความเครียด โอเค strain คือความเครียด นิยามว่ามันคือ delta L ส่วน L หมายความว่ามันคือความยาวที่เปลี่ยนแปลงไปหารด้วยความยาวทั้งหมดนะ อันนี้คือในกรณีที่มันเป็นวัตถุเชิงเส้นนะคะ อย่างเช่นข้อนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นเส้นลวดถูกปะ ดังนั้นเราจึงใช้ strain ด้วย delta L ส่วน L ทีนี้มันก็จะมีปริมาณหนึ่งที่เขานิยามขึ้นมาเพื่อบอกสมบัติของวัตถุ เราจะเรียกปริมาณนี้ว่า ค่าโมดูลัสของยังนะคะ ใช้ตัว y เนาะเขานิยามให้มันเป็น stress หารด้วย strain ค่าโมดูลัสของยังก็คือ stress ส่วนด้วย strain ใช่ปะ ทีนี้มันก็คือความเค้นหารด้วยความเครียด ซึ่ง ค่าโมดูลัสของยังเนี่ย มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติเฉพาะของวัตถุ มันจะเป็นค่าคุณสมบัติของวัตถุ ซึ่งวัตถุชนิดหนึ่งก็จะมีอันเนี้ยค่าโมดูลัสยังต่างๆกันไป ทีนี้ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าค่าโมดูลัสยังก็คือ stress ส่วนด้วย strain เราจะเรียกค่าโมดูลัสยังว่าelastic property property แปลว่าคุณสมบัตินะคะ ก็คือมันเป็นคุณสมบัติการยืดหยุ่นของวัตถุนั่นเอง ก็คือ stress ส่วนด้วย strain ฟึบ ต่อมาเรามาดูโจทย์ โจทย์บอกว่า อัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวดกับระยะยืดของเส้นลวด A และ B ซึ่งยาวเท่ากัน เขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวด แรงดึงคือ F ถูกปะ F คือแรงดึงนะคะ ทำต่อเส้นลวด กับระยะยืดของเส้นลวดก็คือเดลต้า L ระยะยืดคือเดลต้า L เนาะส่วน A และ B ซึ่งยาวเท่ากัน พี่ให้มันยาว L เท่ากันนะ เป็นอัตราส่วน2ต่อ1นั่นหมายความว่า ฟึบ F อัตราส่วนระหว่าง F ส่วนเดลต้า L ของ FA กับเดลต้า L ต่อด้วย อันนี้เป็นต่อเนาะ ต่อด้วยของ B เท่ากับ2ต่อ1ใช่ปะ ถ้าค่าโมดูลัสยังของเส้นลวด B เป็น2เท่าของเส้นลวด A ค่าโมดูลัสยังคืออะไร ก็คือค่า y ถูกปะ ของเส้นลวด B เป็น2เท่าของเส้นลวด A เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B เรามาเข้าสูตรกันเลย ปึ๊บ YA 2YA ปึ๊บ จะเท่ากับ YB ถูกปะ เขาบอกว่าค่าโมดูลัสยังของเส้นลวด B เป็น2เท่าของเส้นลวด A เขาถามสิ่งที่เขาถามคือเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B โอเค เรามาเขียนสิ่งที่เรารู้นะคะ ก็คือ YB เท่ากับ 2 YA อันต่อไปคือ FA ส่วนด้วย delta LA ต่อด้วย FB ด้วย delta LB จะเท่ากับ2ต่อ1ใช่ไหม และสูตรเกี่ยวกับโมดูลัสก็คือ y เท่ากับ stress ใช่ไหมคะ หารด้วย strain ใช่ไหมคะ โอเค stress คือ F ส่วน A ถูกปะ strain คือ delta L ส่วนด้วย L ถูกไหมคะ โอเค ดังนั้นค่า y จะเท่ากับ F ส่วน A L ส่วน delta L ดังนั้น YA จะเท่ากับ FA ส่วนด้วย delta LA คูณกับ L ส่วนด้วย A ของ A นะ A ในที่นี้คือพื้นที่หน้าตัดนะคะ แล้วก็ชึบนะ โอเคนะ ต่อเป็น YB อันนี้ AA ก็คือพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวด A ต่อเป็น YB FB หารด้วย delta LB จะได้คูณกับ L ส่วนด้วย AB ก็คือพื้นที่ตัดของ B นะ ทีนี้เขาบอกว่า YB จะเท่ากับ 2YA ถูกปะดังนั้นก็เขียนสมการ เนื่องจาก YB เท่ากับ 2YA YB ก็เท่ากับ FB คูณกับ L ส่วนด้วย delta LB ถูกปะ หารด้วย AB ถูกปะ จะเท่ากับ 2FA หารด้วย delta LA คูณกับ L หารด้วย AA ถูกไหมคะ เขียนอย่างนี้ถูกนะ ต่อมาเราก็ทำการตัดทอน ฟึบสิ่งที่เหมือนกันออกไป ได้เลย L เนื่องจากความยาวลวดเท่ากันถูกไหมงั้น L ตัด L เนาะ โอเค มีอะไรตัดได้อีกเปล่า เขาบอกจากที่โจทย์เคยบอกไว้แล้วว่า FA หารด้วย delta LA ต่อด้วย FB หารด้วย delta LB จะเท่ากับ2ต่อ1ใช่ปะ ดังนั้น ฟึบ เราก็จะเขียนได้ว่า ถ้าเราเอานี้ก้อนนี้ กับก้อนนี้ มาอัตราส่วนกัน ก้อนนี้ จะเป็น2เท่าของก้อนนี้ถูกปะคะ ก้อนนี้เป็น2เท่าของก้อนนี้ใช่ไหม เพราะว่า FA ต่อ FB FA ต่อ F อันเนี้ยก้อนนี้ต่อก้อนนี้จะเท่ากับ2ต่อ1ใช่ไหม ดังนั้นก้อนนี้ก็จะเท่ากับ2เท่าของก้อนนี้ โอเคนะ ดังนั้นพี่ก็เลยตัดเลยนะ ฟึบ อันนี้ก็จะได้เป็น2เนาะ นี้ก็ได้เป็น1เนาะ อัตราส่วนใช่ปะ2ต่อ1ใช่ปะ ดังนั้นจึงได้ออกมาว่า 1ส่วนด้วย AB จะเท่ากับ2คูณ2เป็น4ส่วนด้วย AA ถูกปะคะ จากนั้น A คือพื้นที่หน้าตัด ของลวด ซึ่งเป็น พื้นที่หน้าตัดเป็นรูปวงกลมถูกปะ เราจะได้สูตรว่า A จะเท่ากับ พาย d ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2เมื่อ d เท่ากับ เส้น ผ่า ศูนย์กลาง เมื่อ d เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางนะ พื้นที่หน้าตัดจะเท่ากับพาย r กำลัง2ใช่ปะ r ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางส่วน2ถูกไหมคะ ก็คือเป็นพาย r กำลัง2นี่แหละ ดังนั้นจากสมการ1ส่วน a b เท่ากับ4ส่วนด้วย AA AB เท่าไหร่เอ่ย1ส่วน พาย db ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ถูกปะเท่ากับ4ส่วนด้วยพาย dA กำลัง2ส่วน2เนาะโอเค เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็ ทำการตัดทอน ฟึบ ฟึบ แล้วก็ตัดอันนี้ตรงนี้ฟึบ สิ่งที่ได้ออกมาก็คือ1ส่วน db กำลัง2จะเท่ากับ4ส่วนด้วย dA กำลัง2ดังนั้นโจทย์เขาถามว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B เขาก็ต้องการหา dA หารด้วย dB ถูกปะคะ โอเค เราก็ทำการหา dA หารด้วย dB เลยนะ จากสมการนี้ฟึบ ย้าย dA ขึ้นไปคูณ dA ส่วนด้วย dB จะเท่ากับ4 square root ถูกปะ เพราะว่าอันนี้มันกำลังสองกำลังสองแล้วก็ย้ายออกไปถอด root จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย root 4เท่ากับ2ถูกไหม ดังนั้น dA ส่วนด้วย dB จะเท่ากับ 2 นั่นเอง โอเคนะ dA ส่วน dB เท่ากับ 2 ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้คือข้อ 3 ถูกไหมคะ เพราะว่า dA ส่วน dB เท่ากับ 2 ตรงคำตอบเลยไหม ดังนั้นเรามาทวนกันอีกรอบเนาะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ จะต้องความรู้ที่ต้องใช้คือเรื่องความเค้นกับความเครียด หรือ stress กับ strain นั่นเอง stress ก็คือ แรงที่กระทำหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่รับแรงเนาะ โอเค ในกรณีนี้คือเส้นลวดแบบนี้ ฟืบ พื้นที่หน้าตัดมันเป็นรูปทรงวงกลมถูกปะอย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นเส้นลวดฟืบนี่พี่ตัดตอนมาให้ดูสั้นๆ โอเค ต่อมาก็คือความเครียด ความเครียดก็คือ เดลต้า L ส่วนด้วย L ก็คือความยาวที่เปลี่ยนแปลงไป คือระยะยืดนั่นเอง หารด้วยความยาวเดิม ความยาวทั้งหมดของเส้นลวด ก็จะได้ความเครียดออกมา ทีนี้มันก็จะมีปริมาณที่ เอาความเครียดกับเป็นนิยามของความเครียดกับความเค้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของวัตถุ เราจะเรียกว่า ค่าโมดูลัสยังปึ๊บ จะเท่ากับ stress ส่วนด้วย strain คือความเค้นส่วนด้วยความเครียดถูกไหมคะ จะเป็นคุณสมบัติของวัตถุ แต่ละชนิดก็จะมีค่าโมดูลัสยังแตกต่างกันไป จากนั้น เราก็ทำการแทนค่าต่างๆมากมายปึ๊บ ออกมาได้ ตัดไปเรื่อยๆ จาก ปึ๊บ ค่า y เท่ากับ stress ส่วนด้วย strain อย่างนี้ stress คือ F ส่วนด้วย A ใช่ปะ strain คือ delta L ส่วนด้วย L ใช่ปะคะ delta L ส่วนด้วย L แต่มันอยู่ข้างล่างก็เลยกลับกันเนาะ โอเค y เท่ากับอันนี้ แล้วเราก็ทำการแทนค่าต่างๆลงไป เขาบอกว่าค่าโมดูลัสยังของ b เท่ากับ 2 เท่าของ a ใช่ปะ แล้วก็อัตราส่วนของ แรงที่กระทำหารด้วย ระยะยืด ของ A ต่อ B เนี่ยจะเท่ากับ 2 ต่อ 1 แล้วก็ทำการตัดตัดตัดไปเรื่อยๆ จนทำให้เหลือ ค่า d ก็คือค่าฟึบ ค่าระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง ของ A กับ B ต่อกันจะได้เป็น 2 คำตอบสำหรับข้อ 59 ก็เลยตอบข้อ 2 นั่นเอง เลยตอบข้อ 3 ที่มีคำตอบว่า 2 นั่นเองนะคะ